สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบรรลุครับ หลังจากสงกรานต์ครับ มื้อนี้ตรงกับวันศุกร์ที่สิบแปด เดือนเมษาครับหลังสงกรานต์แล้วครับพี่น้อง เวลาอยู่นี่ก็บ่ายสามโมงกว่า สงกรานต์ปีนี้เย็นชุ่มเย็นครับพี่น้อง หลังจาก น้องนุ่งพี่น้องพากลับแล้ว มันบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ฟ้าครึ้มขึ้นมาแล้วพี่น้องสิตกบ่น้อ บ่าวบรรลุพาเลาะคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนา ฟ้าครึ้มขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตกบ่น้อ บรรยากาศตอนบ่ายโมงครับบ่ายสามโมง กว่า ฟ้าครึ้มฟ้าแลขึ้นมาแล้วพี่น้อง บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ ฟ้าแหลมาแล้ว สิตกบ่น้อพี่น้องเอ้ยลมแฮงมาแล้ว บรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ บ่ายสามโมงของวันศุกร์ที่สิบแปดครับ หลังสงกรานต์ มาแล้วครับลมมาแล้ว บรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนา ลมแฮงครับพี่น้อง ฟังเสียงลมมาโลด ฝากเลยครับฝากกดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยนะครับ ตกบ่น้อพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านครับ ลมแฮงครับ บ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับ ฝากด้วยครับฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดด้วยครับ บรรยากาศตอนบ่ายของวันศุกร์ที่สิบแปด สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับฟ้าฮ้องแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ